สรุปเรตติ้ง 26 พฤษภาคม อกเกือบหักแอบรักคุณสามี เรตติ้งลดเมื่อช่องมากสีส่งเวียร์สู้ค่ะ เป็นละครที่เปิดตัวมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ทางช่อง 33 ที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มอย่างหมากปริญ กับนางเอกสาวอย่างมิวนิษฐาค่ะ ซึ่งผู้จัดคนเก่งของเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือสาวแอนทองประสมนั่นเอง ที่เจ้าตัวจำลองภาพในนิยายเรื่องดัง ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ โดยเนื้อหาที่ติดตามมาพร้อมทั้งภาพ แสง สี และเสียง ทุกอย่างดูลงตัวไปหมดแล้วค่ะ จนตอนนี้ได้ออนแอร์ไปถึง EP ที่ 11 แล้ว ล่าสุดทางเว็บไซต์ดังอย่างทีวีดิจิตอลวอชได้ออกมาสรุปถึงยอดเรตติ้งของคืนวันที่ 26 พฤษภาคม ละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดได้แก่ละคร rerun เรื่องผู้บ่าวอินดี้ย่าหยีอินเตอร์ทางช่อง 7 นั่นเองค่ะ ซึ่งทำเรตติ้งได้ถึง 6.795 ในขณะที่ละครช่อง 3 อย่างอกเกือบหักแอบรักคุณสามี เรตติ้งลดลงมาเหลือที่ 4.306 และละครช่องวันเรื่องอุ้มรักเกมลวงทำเรตติ้งไปได้ 1.140 นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละเรื่องนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ